สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมหัดเป็นไก่นะครับ เราก็มาอยู่กับเจ้าโรเจอร์เขียวอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าตัวมัน rerun กลับมาอีกแล้วนะครับ เหมือนเดือนที่แล้วผมเพิ่งทำคลิปโรเจอร์ไปนะครับ เดือนนี้ก็กลับมาทำอีกแล้ว รู้สึกว่าทำโรเจอร์บ่อยเหลือเกินนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะเล่นโรเจอร์เลเวล100ใน ID ตัวเองนะครับ แล้วก็จะใส่เป็น 3 ไคโดนะครับ น่าจะเหมาะกับโรเจอร์สุดละในยุคนี้เพราะว่าตัวโรเจอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่พึ่ง skill หนึ่งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ไคโดค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่าเหรียญของมัน 2 เหรียญเนี่ยรี skill 1ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเหรียญที่เพิ่มความเสียหายอีกนะครับ ก็ค่อนข้างเหมาะรี skill 1ตอน KO ก็มีรี skill 1ตอนโดนตีก็มีนะครับ คือทุกอิริยาบถของโรเจอร์เนี่ยรี skill 1หมดเลยนะครับสำหรับเซตนี้ใครที่อยากเล่นโรเจอร์ก็ลองเล่นเซตนี้ดูนะครับ น่าจะเล่นได้ง่ายนะครับใน meta นี้ ก็โรเจอร์ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็นออฟเหรียญเน้นโจมตีเลือดแล้วก็ห้อยป้องกันนะครับผม 3 ช่องนะครับ 18% 3 ช่อง แล้วก็โจมตี 4 ช่อง แล้วก็ HP 3 ช่องนะครับ ส่วน skill แล้วก็ trait ของโรเจอร์เนี่ยผมเคยทำไปหลายรอบแล้วนะครับ ขอไม่พูดอะไรละกันนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็โรเจอร์ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะเป็น sup โซออนนะครับ เพราะว่าโรเจอร์เนี่ยเจอสีเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะใน meta นี้ไม่ว่าจะเป็นลุงแสงหรือนิกะนะครับผม หรือตัวอื่นอีกก็ยังมีนะครับ ผมว่าโซออนน่าจะเหมาะกับโรเจอร์ที่สุดแล้วนะครับ มันจะทำให้มันตายยากขึ้น สัก 15% ก็ยังดีนะครับ ปกติคือแบบโดน one shot ง่ายมากนะครับ ใส่โซออนแล้วรู้สึกว่ามันถึกขึ้นพอสมควรนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรับชม gameplay ของโรเจอร์นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการอย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับ หากใครกำลังนึกถึง ID ดองเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของขนจมูกได้เลยแล้วกันนะครับ และช่วงนี้ก็มีตู้ rerun ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครอยากมีดีดองเพชรไว้เก็บเพชรยาวๆ ก็ต้อง Nonshop เลยนะครับ หากสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Nonshop เลยนะครับ ด่านนี้เราเจอลุงแสง 2 ตัวนะครับ บอกเลยว่าโรเจอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่แพ้ทางลุงแสงพอสมควรนะครับใน meta นี้ เพราะว่าลุงแสงเป็นตัวละครที่สามารถ burst เราก็ได้หรือว่าแบบ ตีระยะเอาก็ได้เพราะว่าลุงแสงเนี่ยค่อนข้างตีไกลกว่าโรเจอร์นะครับโรเจอร์บางทีมันเสียกันส่วนเซไปแล้วนะครับมันตีส่วนลุงแสงไม่ค่อยได้นะแล้วก็ลุงแสงเนี่ยถ้ามันไม่โดนดิด เลือดไปนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้โรเจอร์สู้ยากนะครับเพราะว่าโรเจอร์มันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีหลายฮิตนะครับคือถ้ามันตีหลายฮิตเหมือนชอปเปอร์อะไรเงี้ยมันอาจจะสู้ลุงแสงง่ายนะครับแต่มันเป็นตัว burst นะครับแล้วก็ meta นี้เนี่ยมีปู่ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับโรเจอร์ก็เล่นยากนะครับเอาจริงๆคือมันเล่นยากมาสักพักแล้วแหละโรเจอร์แต่ว่า หลายๆคนก็ยังหยิบมาเล่นนะน่าจะชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับจริงๆผมว่าถ้าผมแนะนำก็ตัวนี้อย่าไปเปิดมาเล่นเลยครับมันเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับมันทำได้แค่แบบ แอบหลังกำแพงนะครับเนี่ยลงมาก็ขามูซาริโอเคเราหลบ skill ได้ครับ2 skill โอ้ยโอ้ยล้ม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  จริงๆด่านนี้โรเจอร์ขี้โกงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถปาดขึ้นด้านบนได้ครับ ไปไหนไปไหนอุ้ยมัน dodge ได้ เอาหายเอาเข้าตรงกลางครับตีโอเคได้มา1ครับ โดนอะไรเนี่ยทำไมตัวปิววะ ปาดน้องออนไลน์นี่ไงโดนนะครับเนี่ยมันขี้โกงตรงนี้ครับโรเจอร์ด่านนี้เพราะว่ามันสามารถปาดขึ้นข้างบนได้นะครับศัตรูไม่ทันระวังนะบางทีเขาดูตัวอื่นอยู่นะครับแล้วเราปาดแบบหลอยไปแบบเนี้ยค่อนข้างได้เปรียบนะครับเนี่ยรอปาดรอปาด แซทเทิลเนี่ยเราสู้ยากนะครับไปปาดลูฟี่ดีกว่า ปาดน้องออนไลน์โดนไป เจ็บเจ็บลูฟี่เราค่อนข้างสู้สบายนะครับมันดิส stack เราไม่ได้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ้าคูซันโดนเฉยนะครับเมื่อกี้สวยไป นี่ไงโอเค แซทเทิลเราเสียเวลานะครับ คือมันอาจจะตีแซทเทิลง่ายก็จริงแต่ว่ามันหลายชีวิตนะครับกว่าจะตีได้คือ กินเวลาไปประมาณนาที2นาทีเลยนะครับ โอเคเราเล่นแถว2ครับเล่นโรเจอร์ ผมว่าสายหมัด ถ้าเล่นแถว2เล่นคิสรุดีกว่านะครับโรเจอร์เปลืองเพชรด้วยครับอย่าไปเปิดเลยโรเจอร์ เปิดมาก็ได้แค่ main นะครับทำ sup ไม่ค่อยได้เอา ไอ้นี่มันติดคือ ไอ้นี่ผมไหวอยู่ครับโอเคสวยเพื่อน มีใครลงมาไหมเฮ้ยโรเจอร์ คิสรุเราให้เพื่อนเล่นไปเราเลงโรเจอร์ครับ ปาดน้องออนไลน์โดนไปนะครับผม50,000นิดๆมันแรงครับ damage ตัวนี้ เฮ้ย อย่าดึงธงไปเพื่อนดึงธงไปเดี๋ยวขัดให้ นี่ไงนี่ไงดึงได้ปะดึงได้ปะ ไม่ได้แน่เลยชึบโอ้สวยละคามุสลิ โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวสวยเพื่อนดึงเลยดึงเลยดึงเลยแซทเทิลไม่น่ามาทันนะครับ โอเคชอปเปอร์น่าจะเติมเกรดได้เนี่ยยืนรอปาดตัวที่กำลังจะลงมาครับเล่นสบายมากโรเจอร์ด่านนี้เฉพาะด่านนี้นะครับด่านอื่นผมไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่เล่นยากนะครับโรเจอร์ มาไหนเนี่ยฮันแน่ชึบชึบเนี่ยมันตีแรงก็จริงครับแต่ว่ามันมีหลายชีวิตเสียเวลา โบมา ชาร์จเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ย ลุงแสงมา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเฮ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 ้ยล้มอยู่นะเนี่ยอะไรวะเฮ้ยมันเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วแซทเทิล ขามุซาลีโดนไป 29,000โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เอ้ยผมไปปาดตัวล่างนี่ว่าโรเจอร์มันดึงธงสบายเกินสบายเกิน คามุซาลีโดนไปโอเค ด่านแรกก็มีประมาณนี้นะครับ คือ ขนาดเราเล่นด่านที่เราได้เปรียบนะครับยังเล่นยากเลยนะครับคือถ้าไปเล่นด่านธรรมดาที่โรเจอร์ไม่ได้เปรียบเนี่ยมันจะยากกว่านี้เยอะนะครับก็ดูเอาแบบขำๆแล้วกันอย่าไปเปิดอย่าไปเล่นเลยนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับโรเจอร์เขียว ด่านที่2เราก็อยู่กันในด่านเดโรซ่านะครับด่านนี้ก็ เล่นค่อนข้างยากเพราะว่า มันไม่มีกำแพงให้แอบนะครับโรเจอร์เป็นตัวละครที่ต้องเล่นแบบลูกอีแอบนะครับมันถึงจะเก่งคือศัตรูไม่ทันระวังไงแบบนั้นมันจะดีเพราะว่าโรเจอร์เนี่ย damage แรงอยู่แล้วนะครับคือถ้าเราเปิดไปเนี่ยถ้าศัตรูไม่มีการตายเนี่ยโอกาสเดี้ยงใน one shot ค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเวลาเจอซาโบเงี้ยถ้ามันไม่ทันระวังตัวเราก็ one shot ไปเลยนะครับหรือบูโน่นิจิอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มี shield ไม่มีอะไรยังไงก็ one shot นะครับเล่นโรเจอร์ ไปเราพยายามเก็บ stack แล้วก็ระวังอุตะแล้วกันนะครับอุตะเป็นตัวละครที่เราค่อนข้างแพ้ทางนะปรับมาใหม่เนี่ยแพ้หนักเลยนะครับมี shield มี damage แรงขึ้นนะครับ เฮ้ย ulti โอเคให้ปู่แล้วกัน ปู่น่าจะได้นะครับ คามุซาริมาทำไมธงนี้ไม่ทราบไปดึงธงก่อนไปดึงธงก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว boost ไม่ติดนะครับอุ้ย ดีดีดีมาตอนล้มพอดีนะครับ เขาไม่มีลุงแสงอ่ะตานี้ไม่เปิดลุงแสงหรือไม่มีผมไม่แน่ใจผมดูไม่ทันนะครับเรารอปาดเอาเลือดคืนก่อนแล้วกัน คามุสลิโอเคหายไปชีวิตนึงครับแซทเทิล ยุบชึบเฮ้ย อยู่ตรงนี้ปะเนี่ย ท่านแน่ ปาดไปฮึดชึบเนี่ย มันตีแรงนะครับมันตีแรงมาก โอ้โหมันว้าไปละขึ้นมา โอ้โหไม่โดน ชึบชึบโอ้ย คือ เนี่ยผมบอกแล้วมันตีแซทเทิลแรงครับแต่มันหลายชีวิตเกินนะครับมันเสียเวลาเอาติด stun โดนเนี่ยกว่าจะตีได้กว่ามันจะลุกขึ้นมาให้เราตีอีกนะครับเอามาแล้วเอามันไปธงนู้นนะครับดีดีดีน่าจะได้ครับธงนี้ สวยเลย warp ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยแซทเทิล โอ้เขามีอาคามีอุตะ อุ้ยโหเกือบล่วงเกือบล่วงโหทางนี้ขอปาดทีนึงแล้วกันคมคมโดนไป2ตัวนะครับ เนี่ยตีดอกละ18,000นะครับตีโคตรแรงเนี่ยแล้วมันก็ลุกมาให้เราซ้ำใหม่เฮ้ยอุตะคามุสริ ลูฟี่ก็ระวังนิดนึงครับเพราะว่าลูฟี่มันมีไม่สนลด damage นะเฮ้ยมันเล็งเรา2ตัวเลยเหรอใจเย็นดี ใจเย็นดีใจเย็นดีใจเย็นดีเอาโดน2ตัวนะคามุสรินะล่วงนะคามุสริเอาไม่โดนสักตัวปัดโถเอ้ย ชึบชึบอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้ดีนะเมื่อกี้ไม่ตาย ลูฟี่อีกแล้ว โอเคหลบได้ตีโอเคสวย เฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไรโอ้ย โดนหมัดหมาเห่าของไออาคานะครับ เนี่ย คือร้อยวันพันปีไม่เจอนะครับอาคาพอเราเล่นโรเจอร์มันดันเอามาชนเราเฉยเลยนะครับเกมมันชอบจับคู่แบบเนี้ย มันเหมือนมันรู้อะผมพูดจริงๆมันน่าจะรู้นะครับแบบอยากให้เจอตัวแพ้ทางจะได้แบบขัดเกลาฝีมืออะไรเงี้ย มันติ อุ้ยอาคาเออชึบโอเคเราลบ stack อาคาได้ครับวิ่งไปลบเลยตีทีนึงโอเค stack โดนลบไม่ใช่ stack โดนลบไอสถานะโดนลบเอาเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหมันล้มมันล้ม รอตีมันเฮ้ยชึบสวย น่าจะคุมได้แล้วครับทีมเรามีแซทเทิลทั้ง2ตัวไม่น่าแพ้แล้วเอ้าลุงแสงเขามีลุงแสงด้วยทำไมผมไม่เจอเลยเมื่อกี้ น่าจะสบายแล้วไม่ทันหรอก ตีทีนึงครับดิดโลดิดไม่ได้รอปาดรอปาดรอปาดน่าจะปาดได้อยู่ครับสักตัว2ตัว คามูซาริโอ้โหไม่ตายสักตัว ตีทันปะเนี่ยได้มาตัวหนึ่งครับโอเค ด่านที่2ก็มีประมาณนี้นะครับโอ้โหดูสภาพ หมดเลยนะครับราชา ก็ ด่านนี้ เล่นยากนิดนึงนะครับด่านไม่มีกำแพงเนี่ยโรเจอร์เล่นไม่ได้นะครับก็ต้องระวังตัวละครที่ warp หรือว่าไม่สนลด damage นิดนึงนะครับเพราะตัวมันก็ไม่ได้รับมือรับเท้าได้ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับโรเจอร์ ด่านสุดท้ายในผมอาราบัตตาสเตทนะครับด่านนี้ลุงแสง2ตัวกราฟ2ตัวนะครับคือกะจะไม่ให้เล่นเลยว่างั้น <laughs> โอ้โห ดีหน่อยมีบูโน่กับโรเจอร์มาให้นะครับ2ตัวนี้เราวัดได้อยู่แต่ว่าลุงแสงเนี่ย เหนื่อยนิดนึงแต่กราฟผมว่าถ้าเราเชิงดีกว่าเนี่ยเราเก็บได้นะกราฟไม่ยากมากแต่ว่าถ้าเราโดนทีนึงก็ล่วงเลยนะครับ อันตรายอยู่เจอกราฟแต่ว่ามันก็ยังดีที่เราสวนเขาได้ไงอย่างลุงแสงเนี่ยกว่าเราจะวิ่งถึงตัวเขาโอ้โหโดดทีเดียวเหนื่อยนะครับ ไป การันตีเท่าไหร่อ่ะโรเจอร์ผมไม่ได้ดูเลยใครรู้ช่วยบอกในคอมเมนต์ทีนะครับ คือผมอยากรู้เหมือนกันว่าการันตีมันลดบ้างหรือเปล่านะก่อนหน้านี้มันจะประมาณ1,000 เพชรนิดๆนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่โอเค ไปดึงธง2นะครับไม่น่ารอดนะฟูจิโทระปู่เข้ากลางนี้ฮันแน่มาทำไมมาทำไม คามูซาลีไปโอ้โหปาดไม่เข้าเลยนะครับอุ๊ย2ตัวเลยอ่ะมาดิคิตลุหลบแล้วโดนหลบแล้วโดนโอเคมันเสียกันตายแล้วครับ เล่นกับมันได้ชึบโอเคได้มาหนึ่ง มิกะ ฮึบ โอ้ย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 สวยโอ้โหงูยิงมาสวยมากผมเก็บมันก่อนดีกว่าค่อยดึงธง คามูซาลิโอ้ มันกลายเป็นหัวพอดีเฮ้ยปู ฮันแน่ทำอะไรทำอะไรโดนโดนโดนผมบอกแล้วปู่ถ้าเชิงเราดีกว่าเนี่ยเราสู้ได้นะครับ มันคนละเรื่องกับคิซารุนะครับไปไหนไปไหนทำอะไร นี่ไงนี่ไงดึงธงต่อครับ ธงกลางทีมเราน่าจะกันได้ผมดึงธงนี้แล้วกัน เดี๋ยวบูทเราจะได้ติดก่อนนะครับ ใครมาโรเจอร์อีกแล้วเหรอ ปาดดิโอ้ไม่ปาดชาร์จก่อนก็โดนนะครับเล่นโรเจอร์เนี่ยเจอกันกฎข้อแรกเลยก็คือห้ามชาร์จก่อนนะครับ <laughs> ชาร์จก่อนเนี่ยเตรียมตัวร่วงเลยนะครับ นี่ไงนี่ไงโดนโดน เนี่ยมันก็ เล่นได้แหละแต่ว่ามันก็เล่นยากนะครับถ้าแบบไม่มีกำแพงให้เล่นเข้าใจไหม โอเคสวยเพื่อนไปปุ๋ยแล้วปุ๋ยแล้ว เก็บมันก่อน แล้วก็หลบเอ้ยสวย โดนปู่โดนเกาะแตกแล้วโดนเกาะแตกแล้วโดน ธงกลางโอเคมีคนมาธงบ้านเอ้ยธงกลางบูโน่ เก็บมันกัน เคาะเลยอุ้ยไม่ตายไม่ตายชึบชึบอุ้ยผมตีไม่เข้าผมตีไม่เข้า ออกนอกธงกัน คามูซาริโหมันล่วงพอดีจบเลยเอาโดนโดนเมื่อกี้โดนคิซารุ เฮ้ยชึบโอเคได้อ่ะ โหดจะเข้าไปตีมันหน่อยนะครับโดน skill 2ซะได้นะครับคิซารุ2ตัวปู1ตัวทีมนู้นเดี๋ยวผมเอาตัวอื่นมาก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่น่าทันนะครับไปเราไปช่วยเติมเกจธงดีดีกว่าไม่รู้เติมเต็มหรือยังนะเดี๋ยวผมจะวิ่งไปธง4เขาเลยนะ น่าจะทันอยู่ครับ เพราะเรามีแซทเทิลไง ผมวางน้ำแข็งไว้ด้วยโอเคเขาติดน้ำแข็ง1คนครับ โดดใส่เลย นี่นี่นี่โดนโดนโดน ชึบล้มไปสวย เราไม่มี skill ครับตอนนี้เข้าธงก็โดนอยู่นอกธงก็โดนยิงไกลๆเอาแล้วกัน ชึบชึบ โอเค skill 2มาแล้วตั้งบอเลยโอ้โห โอ้โห เนี่ยเล่นกุซันเหนื่อยนิดนึงครับถ้าไม่ใช้7เทพถึงใช้ก็ตายอ่ะเมื่อกี้ผมบอกเลย <laughs> อยู่ใกล้เขาขนาดนั้น ไป น่าจะไม่มีปัญหาแล้วด่านนี้เขาไม่น่าดึงธงทันนะครับปู่เขาก็ไม่น่าจะดึงแซทเทิลได้ลูฟี่ก็กว่าจะถึงธงสบายสบาย โอเค ด่านสุดท้ายสำหรับขนจมูกก็มีประมาณนี้นะครับก็เป็น meta ที่ ถูๆไถๆได้แล้วกันถ้านับว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้แต่ว่าลำบากนะครับลำบากมากๆเลย meta นี้นะครับตัวละครแก้ทางค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้เก็บสายโล่ใน meta ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับถ้ามีตัวอื่นก็แนะนำเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ